สิ้นพระอาจารย์นาวี พระครูชาวฝรั่งเศสแห่งวัดพระธาตุศรีจอมทอง คอหวยแห่ซื้อเลขอายุเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ สุดอะไรนะคะ พระอาจารย์นาวี อธิจิตโตนะคะ พระครูชาวฝรั่งเศสนะคะ แห่งวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร เชียงใหม่นะคะ มรณภาพปริศนาในกุฏินะคะ เจ้าหน้าที่เตรียมนำเนื้อเยื่อไปตรวจหาเชื้อโควิดนะคะ หากไม่พบก็จะ ผ่าร่างพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะคะ ทั้งนี้นะคะ การมรณภาพของพระอาจารย์นาวี อธิจิตโตนะคะ พระวิปัสสนาจารย์นะคะ ประจำสำนักวิปัสสนาวัดพระจอมทองวรวิหาร อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นพระภิกษุชาวฝรั่งเศสนะคะ ต้องมรณภาพ แบบปริศนา โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.จอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลจอมทองนะคะ ได้เข้าตรวจสอบ พระภิกษุชาวต่างชาตินะคะ มรณภาพโดยไม่ทราบสาเหตุภายในกุฏิวัดพระธาตุศรีจอมทอง อำเภอศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ที่เกิดเหตุภายในกุฏิของวัดนะคะ พบกลิ่นเหม็นโชยออกมาอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบพบศพของพระภิกษุชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะ ทราบชื่อต่อมาคือพระอาจารย์นาวีอธิจิตโต พระวิปัสสนาจารย์ ประจำสำนักวิปัสสนาวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร คาดมรณภาพ มาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องสวมชุด พี พี อี เข้าไปตรวจสอบนะคะ โดยพระอาจารย์นาวีนะคะ มรณภาพในห้องปฏิบัติธรรมห้องที่ เอ็น สอง วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารนะคะ สภาพสวมผ้าสบงและผ้าอักษะนอนตะแคงซ้ายบนเตียง จากการสอบถามทราบว่ามีผู้พบเห็นพระนาวีครั้งสุดท้ายเมื่อตอนเช้าของวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่หอฉันของวัดพระธาตุศรีจอมทอง จากนั้นพระนาวีก็เข้าไปปฏิบัติธรรมภายในห้องปฏิบัติธรรม และมีผู้นำอาหารไปถวายที่หน้าห้อง แต่พระนาวีไม่ได้ออกมาฉัน พระรูปอื่นซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันเข้าใจว่าพระนาวีกำลังปฏิบัติธรรม จึงไม่มีใครเข้าไปเรียกนะคะ จนกระทั่งเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา พระที่ปฏิบัติธรรมในห้องใกล้ๆกันนะคะ เห็นว่าพระนาวีไม่ได้ออกจากห้องมาสองวันแล้ว จึงได้ไปเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับ แต่ได้กลิ่นเหม็นโชยออกมานะคะ จึงได้ไปส่องดูตรงหน้าต่างพบว่าพระนาวีได้มรณภาพแล้วนะคะ จากการตรวจสอบของแพทย์ในเบื้องต้นนะคะ ไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้าย ภายในห้องปฏิบัติธรรมแต่อย่างใดนะคะ ไม่มีสภาพการถูกรื้อค้น จึงส่งศพของพระนาวีไปตรวจพิสูจน์ที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เพื่อตรวจหาสาเหตุแห่งการมรณภาพที่แท้จริงต่อไปนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะที่หน่วยรักษาศพโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ ทางเจ้าหน้าที่หน่วยรักษาศพนะคะ ได้เก็บร่างของพระอาจารย์นาวีไว้ในห้องเก็บความเย็น เพื่อทำการนำเนื้อเยื่อไปตรวจภายในห้องแลบว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่นะคะ หากพบว่าไม่มีเชื้อก็จะมีการผ่าชันสูตรในช่วงบ่ายของวันนี้ เพื่อสรุปสาเหตุของการมรณภาพ ก่อนที่จะมอบร่างให้ศิษยานุศิษย์กลับไปตั้งบำเพ็ญกุศล ตามประเพณีต่อไปนะคะ ในขณะที่ชาวบ้านนี่อาลัยเลยนะคะ เมื่อทราบการจากไปของท่านนะคะ มรณภาพแบบปริศนาในห้องคนเดียวนะคะ เนื่องจากท่านเป็นที่รู้จักของชาวเชียงใหม่นะคะ เป็นพระต่างชาติที่ เข้ามาบวชในร่มกาสาวพัสตร์นะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยแห่ซื้อเลขอายุของท่านนะคะ คือ สี่สิบเก้า ปีนะคะ แห่ซื้อกันเกลี้ยงเลยนะคะ เพียบเลยนะคะ เนื่องจากท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงแห่งจังหวัดเชียงใหม่นะคะ บางคนก็ซื้อเลขห้าสิบนะคะ แต่สี่เก้านี่มาแรงมากนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่ก็คือการมรณภาพแบบปริศนาของพระอาจารย์นาวีนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงของการมรณภาพของท่านต่อไปนะคะ